This is Pet Talk Podcast. Because pets can't speak, we speak for them.
การให้อาหารน้องแมวเนี่ยดูเผินๆก็เหมือนจะง่ายนะคะ แค่เทอาหารเม็ดใส่ชามให้เขา แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันให้ลึกลงไปอีกนิดว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยความต้องการของแมวในแต่ละช่วงวัยอ่ะมันต่างกันเยอะเลย จากข้อมูลคำแนะนำต่างๆ ที่เราหามานะคะ จะพาไปดูกันว่าเราต้องปรับการดูแลเรื่องอาหารการกินของน้องแมวยังไงให้มันพอดีที่สุดค่ะ
อืม ใช่เลยครับ คือการเข้าใจเรื่องโภชนาการที่มันเปลี่ยนไปตามวัยเนี่ยนะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้แมวเราสุขภาพดี อยู่กับเราไปนานๆครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยนะคะ คือต้องดูให้แน่ใจว่าอาหารที่เราเลือกเนี่ยเป็นอาหารหลักจริง ๆนะคะ ไม่ใช่อาหารเสริม แล้วก็เอ่อดูปริมาณที่เขาแนะนำข้างถุงเป็น guideline คร่าวๆก่อน
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับลูกแมวอักตั้งแรกเกิดถึงสัก สี่ สัปดาห์ ถ้าเกิดไม่มีแม่แมวนี่นะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องเป็นนมทดแทนสูตรสำหรับลูกแมวเท่านั้นนะครับ ห้ามเลยห้ามใช้นมวัวเด็ดขาด
อ๋อเหรอคะทำไมล่ะคะ นมวัวนี่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าระบบย่อยเขายังรับแลคโตสในนมวัวไม่ได้ แล้วสารอาหารมันก็เอ่อไม่เหมาะสมด้วย อาจจะทำให้ท้องเสียรุนแรงได้เลยครับ อันตรายมาก
โห อันนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความถี่ในการป้อนล่ะคะ เห็นว่าต้องบ่อยมากเลย
ใช่ครับ ช่วงนี้กระเพาะเขายังเล็กนิดเดียวต้องป้อนทุกๆ ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงเลยครับ ส่วนนมที่ชงแล้วหรือเปิดกระป๋องแล้วเนี่ยต้องเก็บในตู้เย็นนะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องอุ่นก่อนป้อนทุกครั้งครับ ให้เหมือนอุณหภูมินมแม่เขา
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พอเขาเริ่มโตขึ้นมาหน่อย เข้าสู่ช่วงหย่านม สัก สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง ปี อันนี้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ เริ่มให้อาหารอื่นได้
ครับผม ก็เริ่มจากผสมอาหารเปียกนิ่มๆนะครับกับน้ำอุ่นนิดหน่อย ให้เขาลองรีเรียดูก่อน แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มอาหารเม็ด แช่น้ำให้นิ่มริ่งลงไป ช่วงสักเดือนถึง สี่ เดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องให้วันละ สี่ถึงห้า มื้อเลยครับ เขาใช้พลังงานเยอะ
โห วันละ สี่ถึงห้า มื้อเลยนะคะ
ใช่ครับกำลังโตเลย พอสัก สี่ถึงหก เดือนก็ค่อยๆ ลดลงเหลือสัก สาม มื้อ แล้วพอ หกถึงสิบสอง เดือน ก็ปรับเป็น สอง มื้อพอได้ครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องเป็นสูตรลูกแมวอยู่นะครับ โปรตีนกับไขมันเขาจะต้องการสูงกว่าแมวโต
แล้วพอพ้นขวบปีแรกไปเข้าสู่ช่วงโตเต็มวัยคือ หนึ่งถึงเจ็ด ปี อันนี้เราควรเปลี่ยนอาหารเป็นสูตรแมวโตตอนไหนดีคะ ประมาณ หนึ่ง ปีเลยไหม
โดยทั่วไปก็ใช่ครับประมาณ หนึ่ง ปี แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นแมวพันธุ์ใหญ่ ๆ อย่างเมนคูนอะไรแบบนี้ อาจจะต้องรอช้ากว่านั้นหน่อยครับ อาจจะรอสัก สิบแปด เดือนก่อนก็ได้ค่อยเปลี่ยน ส่วนความถี่ก็ลดลงเหลือวันละครั้งหรือ สอง ครั้งก็พอครับ แต่ปริมาณเนี่ยต้องดูตามกิจกรรมแมว active ไหมรูปร่างเขาเป็นยังไง เป็นหลักเลย คือไอ้ตัวเลขแคลอรี่ข้างถุงนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสาม แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง ปอนด์มันก็เป็นแค่แนวทางนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ คือดูตัวเลขเป็นไกด์แต่สำคัญคือสังเกตแมวเราเองว่าอ้วนไปผอมไปหรือว่ากำลังดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สังเกตหุ่นเขาดีที่สุด ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงสูงวัยคือ เจ็ด ปีขึ้นไป อันนี้ต้องปรับอะไรอีกบ้างคะ หลายคนอาจจะคิดว่าแมวแก่แล้วต้องกินน้อยลงหรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจมากครับ จริงๆ แล้วเนี่ยแมวสูงวัยบางทีนะครับ ต้องการแคลอรี่ต่อหน่วยน้ำหนักตัว สูงขึ้นนิดหน่อยด้วยซ้ำอาจจะสัก สามสิบถึงสี่สิบ แคลอรี่ต่อปอนด์
อ้าว เหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพื่อช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อครับ ที่มันอาจจะเริ่มฝ่อไปตามวัย ก็เลยต้องเน้นอาหารที่โปรตีนสูง ย่อยง่าย แล้วก็เอ่ออาจจะแบ่งเป็นมื้อเล็กๆ สัก สองสาม มื้อต่อวันก็ได้ครับ จะช่วยให้ระดับพลังงานเขาคงที่ แล้วก็ย่อยง่ายขึ้นด้วย
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ลดแคลอรี่อย่างเดียวนะคะ แล้วมีคำแนะนำอื่นๆทั่วไปอีกไหมคะสำหรับทุกๆวัยเลย
มีแน่นอนครับ ข้อแรกเลย อันนี้ย้ำเลยนะครับ คือน้ำสะอาดต้องมีให้เขาตลอดเวลาสำคัญมากๆจริง ๆ นะครับ ข้อ สอง ถ้าจะเปลี่ยนอาหารไม่ว่าจะสูตรไหนยี่ห้อไหน ต้องค่อยๆ ผสมกับอาหารเก่าก่อนนะครับ ใช้เวลาสัก เจ็ดถึงสิบ วันเลย ค่อยๆ เพิ่มของใหม่ ลดของเก่า ให้ระบบย่อยเขาปรับตัวก่อน
อ่ะฮะการท้องเสียนะคะ ใช่ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวหลายตัวนะครับ พยายามแยกมุมอาหารให้เขาหน่อย ให้เป็นส่วนตัวสงบสงบหน่อย แมวเขาจะได้ไม่เครียดเวลาต้องกินอาหารใกล้ๆกัน
นอกจากการปรับตามอายุแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่อาจจะต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษ
มีครับ มี อย่างเช่น แมวที่ทำหมันแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องการพลังงานน้อยลงนิดหน่อย หรือว่าแมวที่มีปัญหาสุขภาพเฉพาะตัว อย่างโรคไตหรือเบาหวาน พวกนี้ก็ต้องการอาหารสูตรพิเศษไปเลย ซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันจะเอ่อค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ต่างกันไปในแมวแต่ละตัวมากๆครับ
ฟังดูแล้วมีรายละเอียดปลีกย่อยเฉพาะตัวเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเสมอเลย ไม่ว่าแมวเราจะอายุเท่าไหร่ หรือมีภาวะพิเศษอะไรก็ตาม คือการปรึกษาสัตวแพทย์ครับ ให้คุณหมอช่วยประเมินสุขภาพ แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องอาหาร ปริมาณ หรือตารางการให้ที่มันเหมาะกับแมวของเราจริง ๆ แต่ละตัวไปเลย
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญของการให้อาหารแมว ก็คือการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการของเขาในแต่ละช่วงชีวิตจริง ๆ นะคะ แล้วก็ต้องหมั่นสังเกตสัญญาณต่างๆ จากตัวน้องแมวเองอย่างใกล้ชิดด้วย
ถูกต้องที่สุดครับ น้ำสะอาดอย่าให้ขาด แล้วก็ปรึกษาคุณหมอเป็นประจำ อันนี้ดีที่สุดครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ ก็อยากจะชวนลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า นอกเหนือจากคำแนะนำทั่ว ๆ ไปที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย มีสัญญาณอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แมวของเราเขากำลังพยายามจะสื่อสารบอกเราเกี่ยวกับความต้องการทางโภชนาการของเขาอยู่หรือเปล่า การสังเกตเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ในการดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ